จังหวัดนนทบุรีจัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายราชัน ซุ่นหัว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณของคณะลูกเสือเนตรนารี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ กำหนดจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชน เป็นการฝึกทักษะความมีระเบียบวินัยต่อตนเองและสังคม รวมถึงส่งเสริมความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับคณะลูกเสือนานาชาติ อันเป็นแนวทางในการพัฒนากิจการลูกเสือที่เห็นผลได้อย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนกิจการลูกเสือและค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติทุกประการ ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือร่วมใจในการช่วยเหลือและสนับสนุนเป็นอย่างดีจากองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ด้วยความตั้งใจที่จะช่วยกันพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยดี มีจิตสำนึกดี มีความสามัคคี มีความเสียสละ อันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อการสร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงให้แก่ประเทศชาติ กิจการลูกเสือจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นการปลูกฝังให้เยาวชนตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของตน ทั้งต่อส่วนตนและส่วนรวมครับ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สามารถเนเจดีรายงาน